สวัสดีครับพวกผม MeeKhao นะครับวันนี้เนี่ยจะมาพูดถึง 10 อันดับดารา AV ญี่ปุ่นที่สวยที่สุดนะครับเท่าที่เคยมีมา โดยผมเนี่ยก็ได้ทำการคัดมาตั้งแต่ปี 2000 ต้นๆนะครับจนถึงปีล่าสุดเลย จนได้นักแสดงที่สวยที่สุดมาทั้งหมด 10 คนนะครับแต่ถ้ามีใครที่สวยกว่านี้นะครับและเพื่อนๆรู้เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งชื่อของนักแสดงเอาไว้ได้นะครับเพราะผมเองเนี่ยก็อยากจะเข้าไปหาดูเหมือนกันนะครับแต่ผมแนะนำว่าให้คอมเมนต์ทิ้งแค่ชื่อของนักแสดงพอนะครับห้ามคอมเมนต์เป็น URL หรือว่าเป็นชื่อของรหัสหนังนะครับไม่งั้นทั้งช่องทั้งคนคอมเมนต์ก็จะบินไปด้วยกันเลยนะครับแต่ผมคิดว่า 10 อันดับที่ผมจัดมานี้เนี่ยก็น่าจะสวยเป๊ะกันทุกคนนะครับระดับนางเอกหนังเลยก็ว่าได้เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่น่าจะพลาดนะครับเมื่อพร้อมแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราก็ไปดู 10 อันดับดารา AV ที่สวยที่สุดเท่าที่เคยมีมากันดีกว่าครับมาเริ่มกันที่อันดับที่ 10 อารุณะ ฮาชิโมโตะ เธอถูกขนานนามว่าเป็นเจ้าหญิงแห่งดินแดนดอกซากุระ ซึ่งความงดงามอันไร้เดียงสาตามธรรมชาติของอารีนานะครับไม่ได้ด้อยไปกว่าใครๆ ไม่ว่าจะเป็นยูอะมิคามินะครับแชมป์ของแฟนซ่า หรือว่าจะเป็นไอซาวะมินามิของแฟนซ่านะครับอารีนาก็นับได้ว่าเป็นไข่ทองคำอีกคนหนึ่งเลยนะครับของวงการอุตสาหกรรมภาพยนตร์ผู้ใหญ่ของญี่ปุ่นจนเธอได้รับรางวัลนักแสดงหญิงยอดเยี่ยมนะครับจากแฟนต้าดูอวอร์ดในปี 2018 อารีนาเนี่ยได้เดินทางเข้าสู่วงการทางด้านดนตรีก่อนนะครับเหมือนกับยูอะมิคามิเลยที่เป็นรุ่นพี่ของเธอนะครับปัจจุบันเนี่ยอารีนาก็เป็นสมาชิกของกลุ่มเล็กๆนะครับที่มีชื่อว่า Unpanopticon Girl ก่อนจะผันตัวเข้ามาเล่นหนัง AV นะครับในปี 2016 อารีนาเนี่ยนอกจากจะมีหน้าตาที่สวยมากๆแล้วนะครับก็ยังมีหุ่นที่ดีมากๆด้วยจนแฟนๆหนัง AV เนี่ยยกให้เธอเป็นเจ้าของเรือนร่างที่ร้อนแรงที่สุดในญี่ปุ่นเลยนะครับและเธอยังได้รับฉายาว่าเป็นดารา AV ที่มีเรียวขาที่สวยที่สุดด้วยนะครับมาต่อกันที่อันดับที่ 9 นะครับกับโยชิทากะเนเนะคนนี้ก็ถือว่าไม่ธรรมดานะครับเพราะว่าเธอได้คว้ารางวัลนักแสดงหญิงยอดเยี่ยมใน AV Open 2017 มาแล้วนะครับ AV Open เนี่ยมันเป็นงานประกวดหนัง AV นะครับก็จะเป็นงานที่เปิดโอกาสให้กับบริษัททำหนังต่างๆนะครับส่งผลงานเข้ามาประกวดเพื่อรับรางวัลนั่นเองและก่อนหน้านี้ที่โยชิทากะเนเนะจะมาเล่นหนัง AV นะครับเธอก็ยังเป็นที่รู้จักจากการเป็นนางแบบกาเวียมาก่อนอีกด้วยดีกรีก็ถือว่าไม่ธรรมดานะครับระดับนางแบบเนี่ยมันต้องสวยแน่นอนอยู่แล้วหลังจากนั้นไม่ถึง 1 ปีเธอก็เดินหน้าต่อเนื่องนะครับเข้าสู่วงการ AV ภายในค่าย S1 นั่นเองและทันทีที่ผลงานออกสู่สายตาหนุ่มๆนะครับเนเน่เนี่ยก็กลายเป็นดารา AV ที่ถูกจับตามองมากที่สุดด้วยศักยภาพในตัวที่มีอยู่รอบด้านนะครับและจากการที่เคยเป็นนางแบบกาเวียมาก่อนอีกด้วยเพราะฉะนั้นก็ไม่แปลกนะครับที่เธอจะพุ่งขึ้นมาเป็นดาวรุ่งแล้วก็เป็นที่รู้จักได้ไม่ยากนะครับมาต่อกันที่อันดับที่ 8 ชินะมัตสึโอกะหรือที่รู้จักกันในชื่อน้องจีนเอาจริงๆทีแรกเนี่ยผมก็อ่านเป็นไชน่าเหมือนกันนะครับชินะเนี่ยก็เป็นดารา AV ที่คุ้นหูคุ้นตากันเป็นอย่างดีนะครับจัดเป็นนักแสดงตัวท็อปของวงการ AV คนหนึ่งเลยนะครับมีผลงานออกมามากมายและได้รางวัลในฐานะขวัญใจมหาชนมาแล้ว เป็นนักแสดง AV ผิวขาวนะครับจากค่าย SOD ที่สร้างนักแสดงที่มีชื่อเสียงออกมาแล้วอย่างมากมาย หลังจากที่เปิดตัวในค่าย SOD และปล่อยตัวอย่างต่อเนื่อง 2 ครั้งนะครับ ก็ได้รับรางวัลผู้ใหญ่บอร์ดแคสติ้งรางวัล 2016 นะครับในรางวัลนักแสดงหญิงหน้าใหม่ และยังได้รับรางวัลจากนิตยสารแฟลชด้วยนะครับในฐานะที่เป็นนักแสดง AV ของ SOD Star สำหรับวงการ AV ถ้ามีคำว่า Star ต่อท้ายนะครับก็จะหมายถึงนักแสดงดาวรุ่งของค่ายนั้นๆนั่นเอง ก็หมายความว่าน้องชินะเนี่ยได้รับความนิยมสูงมากๆนะครับในขณะนั้น หลังจากนั้นในเดือนมิถุนายนปี 2016 นะครับชินะมัตสึโอกะเนี่ยก็ได้ทวิตว่าได้ประสบอุบัติเหตุนะครับและได้รับบาดเจ็บไปทั้งร่างกายทำให้ชินะเนี่ยต้องเกษียณออกจากการเป็นนักแสดง AV ไปนะครับแม้ว่าปัจจุบันจะ retire ไปแล้วนะครับแต่น้องจีเนี่ยก็ยังครองใจคนเรื่อยมาและขอให้แฟนคลับทั้งหลายนะครับมีความสุขและจดจำเธอในฐานะดารา AV ยอดนิยมตลอดไปมาต่อกันที่อันดับที่ 7 นะครับกับเอมิฟูคาดะสำหรับคนนี้เนี่ยคิดว่าทุกคนก็น่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดีนะครับเพราะในปี 2019 แค่ปีเดียวนะครับเธอก็เล่นหนังไปมากกว่า 200 เรื่องก็ถือว่ามันเยอะมากๆนะครับสำหรับนักแสดงคนหนึ่งและเหตุผลที่เอมิมีหนังให้เล่นเยอะขนาดนี้นะครับก็เป็นเพราะว่าเธอเป็นนักแสดงไร้ค่ายสังกัดนั่นเองแต่การเป็นนักแสดงไร้ค่ายสังกัดแล้วดังขนาดนี้เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะครับแต่ด้วยความสวยแล้วก็ความโดดเด่นของเอมินะครับทำให้หลายๆค่ายเนี่ยอยากจะได้ตัวเธอเข้ามาร่วมงานด้วยแล้วเธอเนี่ยก็เล่นได้เกือบทุกแนวด้วยนะครับแบบไม่มีเกี่ยงเลยทำให้เธอมีหนังเล่นตลอดทั้งปีเลยนะครับเรียกได้ว่าเยอะกว่าคนที่อยู่ในค่ายซะอีกแต่ก่อนที่เธอจะมาดังในปี 2018 เนี่ยเธอเคยอยู่ค่าย SOD มาก่อนนะครับโดยใช้ชื่อว่าโคโคโรอามามิแต่ในตอนนั้นเนี่ยกระแสตอบรับเธอก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับเธอก็เลยไปทำการโมหน้ามาใหม่นะครับแล้วกลับมาเปิดตัวอีกครั้งหนึ่งในปี 2018 กระแสตอบรับเนี่ยก็ถือว่าดีมากๆนะครับแต่ก็ยังมีคนญี่ปุ่นส่วนหนึ่งนะครับที่ไม่ชอบนะเขาก็ไม่ค่อยยอมรับเกี่ยวกับการศัลยกรรมเท่าไหร่นะครับแต่สุดท้ายก็ต้องยอมสยบให้กับความสวยของเอมี่นะครับเรียกได้ว่าเอมี่เนี่ยก็มาปฏิวัติวงการ AV เลยนะครับและผมคิดว่าหลังจากนี้เนี่ยเราอาจจะได้เห็นดารา AV สวยๆนะครับเหมือนกับเอมิกันอีกเยอะเลยก็มาต่อกันที่อันดับที่ 6 นะครับกับริอะซากุไรเธอก็เป็นดาวรุ่งพุ่งแรงมากๆนะครับในปี 2008 และอำลาวงการในปี 2010 นะครับซึ่งเฉลี่ยแล้วเนี่ยเธอก็อยู่ในวงการประมาณ 2 ปีเท่านั้นเองถึงจะเป็นเวลาไม่นานมากนะครับแต่ผลงานที่เธอทิ้งไว้แต่ละเรื่องเนี่ยให้เต็ม 10 แบบไม่มีหักเลยถ้าย้อนกลับไปในยุคนั้นนะครับที่คนไทยส่วนมากจะรู้จักเนี่ยก็คือโซระอาโออิกับมิยาบิโอซาวะแต่ถ้ากลับมาในฝั่งญี่ปุ่นเนี่ยริอะซากุระอิก็ดังไม่แพ้กับโซระอาโออิเลยนะครับด้วยหน้าที่ค่อนข้างสวยนะครับบวกกับผิวขาวที่สว่างเหมือนกับหลอดไฟนีออนรวมถึงเนื้อเรื่องแล้วก็การแสดงของริอะด้วยนะครับองค์ประกอบทุกอย่างมันลงตัวมากๆนะครับก็เลยทำให้ริอะในตอนนั้นเนี่ยกลายเป็นดาวรุ่งพุ่งกระฉูดไปเลยในรูปเนี่ยริอะอาจจะถ่ายรูปไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่นะครับแต่ในคลิปบอกเลยว่าสวยมากๆนะครับสวยทะลุหน้าปกแน่นอนผมจะแคปจากในคลิปมาให้ทุกคนดูเนี่ยมันก็ไม่ได้นะครับหรือจะเอารูปตอนถ่ายแบบสวยๆมาลงก็ไม่ได้อีกนะครับเพราะว่าผมเนี่ยพยายามเลือกรูปที่มันเรียบร้อยที่สุดมาลงแล้วนะครับเพื่อไม่ให้คลิปมันติดเหลืองนั่นเอง ก็มาต่อที่อันดับที่ 5 นะครับกับอากิโฮะโยชิซาวะที่ถูกขนานนามว่าเป็นนางฟ้าแห่งวงการ AV เลยนะครับที่มาของคนนี้ก็ไม่ธรรมดานะครับเพราะเริ่มจากการเป็นนางแบบกาเวียในปี 2002 หลังจากนั้นบริษัทที่ดูแลอากิโฮะอยู่ก็ได้ถามอากิโฮะนะครับว่าสนใจที่จะเล่นหนัง AV หรือเปล่าซึ่งสุดท้ายอากิโฮะก็ได้ตอบตกลงนะครับและตอนนั้นในปี 2003 นะครับหลังจากที่อากิโฮะโยชิซาวะเนี่ยได้ออกผลงานในหนังสือรวมการถ่ายทำแนวกาเวียได้เพียงแค่ 1 เดือนนะครับในวัยเพียง 19 ปีเธอก็เซ็นสัญญานะครับเล่นหนัง AV กับ 2 ค่ายใหญ่อย่าง Alice Japan และ Max A หลังจากที่เข้าสู่วงการ AV ไม่นานนะครับอากิโฮะก็ถูกเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลนักแสดงหน้าใหม่ยอดเยี่ยมแต่ถึงอากิโฮะจะไม่ได้รางวัลนะครับแต่การที่ถูกเสนอชื่อก็ทำให้เธอเป็นนักแสดง AV ที่อยู่กลุ่มหน้าในทันทีทำให้เธอมีผลงาน AV กับทั้งสองค่ายออกมาอย่างต่อเนื่องนะครับต่อมาในปี 2006 เธอก็ได้ย้ายไปเล่นให้กับค่าย Maxing แล้วก็ S1 และความโด่งดังของอากิโฮะนะครับทำให้อากิโฮะเนี่ยสามารถก้าวข้ามผ่านจากนักแสดงหนัง AV นะครับสำหรับผู้ใหญ่เข้ามาอยู่ในวงการบันเทิงกระแสหลักนะครับและยังได้เป็นนักแสดงภาพยนตร์รวมถึงละครโทรทัศน์อีกด้วยนะครับเท่านั้นยังไม่พอนะครับเพราะอากิโฮะเองเนี่ยก็ยังมีผลงานเพลงที่ได้กระแสตอบรับดีมากๆด้วยนะครับสำหรับวาร์ปหนังเนี่ยผมอาจจะแจกให้ไม่ได้นะครับแต่สำหรับวาร์ปเพลงเนี่ยผมก็สามารถแจกให้ได้นะครับเดี๋ยวผมก็จะทิ้งไว้ให้ในคลิปเลยนะครับโดยชื่อวงเนี่ยก็จะมีชื่อว่า Ebisu Muscat นะครับส่วนชื่อเพลงเนี่ยก็จะมีชื่อว่า Yasuo Idol นะครับไม่รู้ว่าอ่านถูกหรือเปล่านะครับเพราะว่าไม่ใช่คนญี่ปุ่นนะครับก็ลองไปหาดูกันได้นะครับใน YouTube ก็มีซึ่งอากิโฮะเนี่ยก็อยู่ในวงการ AV มานานถึง 15 ปีนะครับและได้ฝากผลงานเอาไว้มากมายนะครับถ้าเราจะไล่ดูทุกคลิปนะครับอาทิตย์หนึ่งก็คงจะไม่หมดก็มาต่อกันที่อันดับที่ 4 กันบ้างดีกว่านะครับกับยูอะมิคามิสำหรับอันดับต้นๆเนี่ยประวัติย่อมไม่ธรรมดาแน่นอนนะครับยูอาเนี่ยเคยเป็นอดีต member จากวง SKE48 รุ่นที่ 2 โดยเข้าสู่วงในปี 2009 นะครับแล้วก็ออกจากวงในปี 2014 หลังจากออกวงได้ 1 ปีก็เข้าสังกัด AV ค่ายมูทากิเป็นค่ายแรกและเดบิวต์ AV เรื่องแรกกับค่ายดังกล่าวและทำยอดขายได้ดีมากนะครับต่อมาเนี่ยก็ได้ย้ายมาอยู่กับต้นสังกัดใหม่ค่าย S1 ตั้งแต่ปี 2016 นะครับจนถึงปัจจุบันหลังจากนั้นในปี 2018 นะครับยูอาเนี่ยก็ได้เดบิวต์เข้าสู่วง Honey Popcorn ซึ่งเป็นวงไอดอลเกาหลีใต้ของค่ายคยูนคิดนะครับแต่การเดบิวต์เหมือนจะไม่ค่อยถูกยอมรับในเกาหลีใต้สักเท่าไหร่นะครับอาจจะเป็นเพราะว่าทั้งวงเนี่ยคือกลุ่มดารา AV ทั้งหมดนะครับแถมยังเป็นคนญี่ปุ่นอีกด้วยแต่ในปัจจุบันเนี่ยวงนี้ก็ยังทำกิจกรรมตามปกตินะครับมาต่อกันที่อันดับที่ 3 นะครับกับอิชิดะเคเลนซึ่งตอนนี้เธอก็ได้เปลี่ยนชื่อเป็นคิริชิมะเลโอนะแล้วนะครับคาเลนเนี่ยเป็นลูกครึ่งระหว่างญี่ปุ่นกับโปรตุเกสนะครับก็เลยทำให้เธอเนี่ยเป็นดารา AV ที่โดดเด่นมากๆนะครับโดยคาเลนเนี่ยเคยเป็นอดีตสมาชิกวงของ Idol Link ในปี 2012 มาก่อนนะครับก่อนจะผันตัวเข้ามาเล่นหนัง AV ในปี 2014 นะครับกับค่าย SOD แล้วก็สร้างผลงานมาเรื่อยๆนะครับก็ถือว่าเป็นดาวรุ่งในค่าย SOD เลยทีเดียวแต่หลังจากที่หมดสัญญากับ SOD นะครับคาเรนก็หายไปสักพักหนึ่งนะครับก่อนที่จะกลับมาอีกครั้งหนึ่งในปี 2019 ในค่ายใหม่ที่มีชื่อว่าพรีเมียมนะครับพร้อมกับเปลี่ยนชื่อใหม่ด้วยเป็นคิริชิมะริโอนะพร้อมกับความสวยที่เพิ่มขึ้นกว่าเดิมนะครับจากตอนแรกที่ปังอยู่แล้วเนี่ยก็ปังขึ้นไปอีกครับก็มาต่อกันที่อันดับที่2นะครับกับไอซาวะจุนครับเธอเป็นสาวสวยหน้าตาลูกครึ่งญี่ปุ่นในลุคคุณหนูที่พร้อมจะกระชากใจเหล่าสาวกให้ดิ้นตายกันคาจอจุนเนี่ยก็ได้เข้าสู่วงการในปี 2014 นะครับกับค่าย S1 ซึ่งในช่วงแรกเนี่ยเธอก็ไม่ค่อยได้รับความสนใจเท่าไหร่นะครับเนื่องจากว่าเธอเนี่ยเริ่มแจ้งเกิดในช่วงที่อายุยังน้อยนะครับและในขณะนั้นนะครับก็ยังมีนักแสดงที่เป็น Queen AV นะครับอยู่หลายคนเธอจึงไม่ค่อยได้รับความสนใจนะครับในช่วงแรกแต่เมื่อจุนมีประสบการณ์มากขึ้นนะครับจุนก็สามารถดึงเสน่ห์ของตัวเองออกมาได้และทำให้งานของเธอเนี่ยเป็นที่พูดถึงในวงกว้างนะครับและกลายเป็นที่นิยมมากๆนะครับขนาดที่ว่า DVD เนี่ยขายดีจนเกลี้ยงแผงนะครับจนต้องก๊อปปี้ซ้ำกันหลายรอบเลยทีเดียวหลังจากนั้นในปี 2015 เนี่ยเธอก็ได้หายไปเลยนะครับซึ่งเป็นที่น่าเสียดายมากๆนะครับแต่เราก็ต้องเคารพการตัดสินใจของนักแสดงแต่ผลงานของเธอที่ฝากฝังไว้นะครับก็ยังคงตาตึงใจเหล่าแฟนๆทุกคนและผมเชื่อว่าจุนไอซาวะเนี่ยจะต้องเป็นที่หนึ่งในใจของใครหลายๆคนแน่นอนนะครับก็มาถึงอันดับที่ 1 แล้วนะครับกับอิริกะโมโมทานิก็ต้องบอกเลยนะครับว่าคนนี้เนี่ยเป็นตำนานเลยนะครับในปี 2013 และเล่นหนัง AV เพียงแค่ 10 เรื่องเท่านั้นนะครับก่อนที่จะหายไปเลยแต่พอด้วยความสวยของเธอนะครับเรียกได้ว่าขั้นนางเอกหนังเลยก็ว่าได้ครับเลยทำให้อิริกะเนี่ยถูกกล่าวขานมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะครับว่าเป็นดารา AV ที่สวยที่สุดตลอดกาลไม่ว่าจะเป็นสำนักไหนนะครับจัดอันดับอิริกะเนี่ยจะต้องอยู่เบอร์ต้นๆแน่นอนโดยในปี 2013 นะครับเธอก็ได้ใช้ชื่อว่าลิลิกะนะครับแต่ในตอนนั้นเนี่ยเธอมีน้ำหนักเพียงแค่ 38 กิโลกรัมซึ่งก็ผอมมากๆนะครับจนหลายๆคนเนี่ยตกใจในตอนนั้นเนี่ยก็เลยยังไม่เป็นที่น่าดึงดูดสักเท่าไหร่นะครับแต่ในตอนหลังนะครับก็ได้มีผู้เชี่ยวชาญด้านการปรับปรุงบุคลิกภาพมาช่วยเธอเปลี่ยนลุคให้ดูมีเสน่ห์มากขึ้นและหลังจากที่เธอดูมีน้ำมีนวลมากขึ้นนะครับก็เลยทำให้เป็นที่น่าสนใจนะครับแล้วก็น่าดึงดูดมากขึ้นจนเริ่มโด่งดังนะครับแล้วก็ได้เซ็นสัญญากับทางค่ายในปี 2014 และได้ใช้ชื่อว่าอิริกะโมโมทานิครับซึ่งสาเหตุที่เธอก้าวเข้าสู่วงการนี้นะครับเป็นเพราะว่าเธอได้ไปพบกับวิดีโอหนัง AV นะครับที่แฟนในตอนนั้นของเธอเนี่ยแอบซ่อนไว้จึงทำให้เธอตัดสินใจนะครับว่าถ้าหากอยากจะดูดารา AV เนี่ยงั้นมาดูเธอแทนไม่ดีกว่าเหรอซึ่งแรงกระตุ้นนี้เองนะครับก็พาเธอเข้ามาสู่วงการหนังผู้ใหญ่นั่นเองและนี่ก็คือ 10 อันดับที่ผมจัดมาให้นะครับถ้าใครยังไม่ได้ดูอันไหนเนี่ยก็ลองไปหาดูกันได้นะครับยังไงถ้าชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ